วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครส.ประชุมครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อวินิจฉัยชี้ขาดการกระทำอันไม่เป็นธรรม และข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ ตามพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พอศสองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งในการชี้ขาดเรื่องการกระทำอันไม่เป็นธรรม ครส.เห็นว่านายจ้างกลั่นแกล้งไม่มอบหมายงานให้ลูกจ้างทำ เพราะเหตุเป็นกรรมการสหภาพแรงงานทำหน้าที่ประธาน เป็นการฝ่าฝืนมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วงเล็บสอง เป็นการกระทำอันไม่เป็นธรรม จึงสั่งให้นายจ้างมอบหมายงานให้ลูกจ้างทำตามเดิม และได้ชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ ตามมาตรา ยี่สิบห้า ระหว่างสหภาพแรงงานกับบริษัทจำนวน สอง กรณี กรณีแรก ครส.ชี้ขาดให้บริษัทปรับขึ้นค่าจ้างประจำปี และกรณีที่สอง ชี้ขาดให้บริษัทปรับขึ้นฐานเงินเดือนประจำปี จ่ายเงินโบนัส และจัดสวัสดิการ ตามที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้นอกจากนี้ ครส.ยังได้รับเรื่องการกระทำอันไม่เป็นธรรมและข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้อย่างละหนึ่งกรณีเข้าสู่การชี้ขาดต่อไป นายกิตติพงษ์เหล่านิพนธ์ประธานครส.ได้มีข้อสังเกตจากการประชุมเพื่อมาให้คำแนะนำแก่นายจ้างและลูกจ้างว่า
สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นการประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์อีกหนึ่งวันนะครับแล้วก็วันนี้มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่อยากจะมาฝากเตือนไว้โดยเฉพาะ ลูกจ้างนายจ้างฮะที่เกี่ยวเนื่องจากการยื่นข้อเรียกร้องหรือแจ้งข้อเรียกร้องตามพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์นะครับเรื่องการแจ้งข้อเรียกร้องเนี่ยปัจจัยหนึ่งที่จะก่อให้เกิดความสำเร็จต่อสิ่งที่คาดหวังก็คือเรื่องของผลประกอบการนะครับถ้าหากว่า ผลประกอบการไม่ดีหรือไม่มีความสามารถในการจ่ายนะฮะการที่จะแจ้งข้อเรียกร้องแล้วเพื่อให้ความสำเร็จนั้นก็เป็นไปได้ยากนะครับโดยเฉพาะสถานประกอบการที่มีผลประกอบการไม่ดีมีการขาดทุนเยอะๆเนี่ยฮะแล้วเกิดท่านไปแจ้งข้อเรียกร้องเช่นขอโบนัสหลายๆเดือนอะไรอย่างเงี้ยฮะมีความเป็นไปได้ยาก ในขณะเดียวกันนะฮะก็จะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างกันได้ด้วยนะฮะเพราะว่าพื้นฐานของแรงงานสัมพันธ์ก็คือความพึงพอใจร่วมกันนะฮะแล้วก็อยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์ร่วมกันนะครับจึงฝากเตือนไว้นะครับฝากแนะนำไว้โดยเฉพาะฝ่ายลูกจ้างนะครับขอบคุณครับ
คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ให้ความเป็นธรรมและเสมอภาคกัน เพื่อความสงบสุขในสังคมแรงงาน